ชมพู่ อารยา ยกเค้กเซอร์ไพรส์คุณสามีสุดท้ายโป๊ะแตกเพราะน้องเกล 5 สิงหาคม น็อต วิศรุต สามีสุดที่รักของซุปตาสาวชมพู่ อารยา อายุครบ 47 ปีแล้วล่ะค่ะ ซึ่งไม่กี่วันก่อนปะป๊าน็อต พร้อมด้วยคุณย่าอุไรวรรณและทายาททั้ง 3 คนบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ สายฟ้าพายุและน้องเกล ก็บุกโรงงานสายไฟฟ้าร่วมทำบุญ และเลี้ยงฉลองวันเกิดปะป๊าชื่นมื่น ในขณะที่ล่าสุดชมพู่ อารยาพร้อมโดยลูกๆนั้นก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ยกเค้กเบิร์ธเดย์คุณสามี แต่สุดท้ายความแตกเพราะน้องแอบิเกลนั่นเองค่ะ ทั้งนี้คุณแม่ยังระบุข้อความด้วยว่า ปีนี้แฮปล่วงหน้าครับ
โอ้มีคนมาบอกก่อนด้วยว่าจะมีเค้ก
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. กว้างหน่อยกว้างหน่อย
บอกได้เลยค่ะว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและก็น่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ
เป่ายัง อาเกลช่วยป๊าป๊าเป่าเร็วช่วยป๊าป๊าเป่าเร็วช่วยป๊าป๊าเป่า
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ